น วันนี้ฉันไลฟ์แหละ ต้องเดาอีกไหมกี่คนเลย
ไม่ต้องเดา
ไม่ค่อยเหนื่อยอะ ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
เดาดีกว่าของลูกี้
750เกินเหรอ2,300
คือ
3,500เป๊ะเป๊ะเลยวะ
อืม เขาถามว่า ฟิลนอนใช่ไหม
ฟิวนอนเถอะ
วันนี้เราจะมาอะไรเงียบนะฮะ5 4 3 2ห้ามพูด ฟิลมาดูพ่อหลับเขาบอก
นิดหน่อยก็เอาใช่ไหม
แต่อยากเห็นแท็กลูกี้ไทยแลนด์ขึ้นอันดับหนึ่งนะ อ้าวพูดแล้วปะ
หาทำนะ
หาทำอยู่นะ
หาทำ
พ่อไปนอน จึบ แอบเมื่อกี้ยังไม่หลับเลยเมื่อกี้จะเล่นเกม หลับเหรอ ใช่วันนี้วิ่ง3งานเลย เหนื่อยมาก ต้องการคนนวดไหมเขาถาม
พอแบบนวดให้โดนจุดอะแบบกดปุ๊บแล้วแบบ
ปึ๊บ
พึบ
หลับไปเลยเงี้ย
คือเอามาพาดเลยแบบอยู่อย่างเงี้ย
เนี่ย ด้องเลยเหรอ
อยากรู้ว่าหมามันหอนยังไง
ยังไง อ่ะอยากรู้หมาแล้วเป็นชิบะ
เป็นชิบะผสมอะแล้วก็ไม่ได้เหยียดน้องหรอกแต่ว่าน้องแบบหน้าแบบ
น่ารักไหม
หน้าน้องแบบหันมามองกัน
อันไหนลองทำหน้าแบบหมาดิ
หันมามองแล้วก็นิ่งเงี้ย ไม่ดุไม่เห่าไม่อะไรแต่แบบ
นี่คือหน้าแบบชิบะเลยเหรอ
ลามโซ่
ไอ้วอ วอล่าสุดวอไปเล่นกับหมาแล้วหมาเห่า
ล่าสุดชิบะหอนแล้วนะ กลับมาพี่วอแบบพี่ไปพาไปโรงพยาบาลหน่อยแขนอยู่ในปากหมาไปแล้ว <laughs> กลับมาแล้วแขนข้างเดียว
มันน่าจะดึงไฟ
เอาโอ้
นี่ยังเล่นอยู่นะ
โอ้เมื่อกี้คือ
แน่นอน
หายไปแล้วปะ ไปถึงพี่วอหายไปแล้ว
วอหายไปแล้วนะ
อยู่ในตัวชิบะ
ไม่มันนั่งเล่นอยู่ไหมแต่หมาตื่นแล้ว
หน้าแต่หน้าน้องแบบไม่เล่นด้วย
หน้าน้องไม่เล่นนะเมื่อกี้ หน้าน้องคือต้องใช้คำว่า
เข้ามาแขนขาดนะ
ขอนอน
เข้ามาคือแขนขาดบอกไว้ก่อน จะดูไลฟ์ไหนดีกว่าผมว่าสักประมาณ5 โมงมั้ง
ไม่
มีไหม
อันนี้เพจไลฟ์6 โมงเย็นใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจเลยครับแต่น่าจะ
ตอนตั้ง6 โมงเนาะ
ใช่ว่าเดี๋ยวรอ
แต่มีพิธีกรคืออยู่ที่งาน
คิดว่าน่าจะใช่นะเดี๋ยวรอคนไทยถาม
ไลฟ์6 โมงเย็นเหรอครับ กลับเลยครับ <laughs> รออะไร
นี่กี่โมง4 โมงครึ่ง
นี่4 โมงครึ่งอ๋อ
ก็คือเหมือน feel แบบ มารอแฟนทำงาน
ขอได้ไหม
moment ไงเสื้อตามเสื้อ
ขอร้องอย่าสร้าง
จะสร้าง moment ใช่ไหมแต่ที่เสื้อที่ใส่คือของพี่วงไง
ของผมของเขาก็ใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผม
เปล่าวะ
คนไปวาง
มั่วแล้วมั่วแล้วยินเอากลับไปบ้าน
อ๋อผมใส่ของตัวเองเหรอ
เออ
อ๋อแสดงว่าเป็นเสื้อเขาสองชุดเลยดิ
ถูก
เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยก็ว่าพี่หันพูดว่าใส่เสื้อพี่วอร์จังเลย
ทั้งฟีล่าแล้วก็อันนี้เลย
สรุปเพิ่งรู้ว่าเป็นเสื้อเขาหมดเลย
จะลองมาดูอีกเหรอ
ดีนะยังเหลือ
เอาไหนเลย
ข้างในที่เป็นของตัวเองนะเพราะกางเกงนี่ก็ของคนอื่นเขา
เป็นไงชิบะ
น่าจะมีทรงดุ
ดุปะ
น่าจะ
อย่าไปเล่นนะวอ
มันหวงเขตมัน น่าจะโดนขังมานานล็อกตลอดเวลาเลยเรา
ก็ถ้าปล่อยไปก็แบบง่ำ
งาม
คือรู้เลยนะ
เฮ้ยทำไมพี่วอร์เหลือแขนเดียววะคนดู ผู้ชม
บอเหลือแขนเดียวเหรอ
อะไรนะ
เหลือแขนเดียวแล้วก็
คืออะไร
โดนกัด
ชิบะไงเหลือแขนเดียว
ไปละ
เก่ง
มาถึง
ในโชว์แขนหน่อยดิเขาบอกแขนหายไปแล้วค่ะพี่วอ เมื่อกี้ที่หมาเห่าอ่ะก็คือ โดนไปแล้วนะ
มันไม่เห่าอ่ะแต่มันหอนอ่ะ
กลัวไหม
กลัวนะ
ตัวใหญ่นะ
มาก
เธอสู้ไม่ได้หรอก
ตัวเท่าพี่วอร์
ตัวใหญ่กว่าวอปะวอคิดว่าไง ไม่ใหญ่
แต่ต่อยน่าจะสู้ผมหนึ่ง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 กับ
ล่าสุดชวนหมาต่อยแล้วนะ
หนึ่งหนึ่งกับหมา
นึกกับหมา
ตัดลวดอ่ะปล่อยมันออกมาวิ่งมา ชก
แกมันไม่ได้ปะต่อยกับหมา แขนเป็นฟอเขาบอก แกงปะ
มันแบบแต่นอนมันก็ไม่สบายใจ
ใช่ไหม
อยากนอนแต่ก็ไม่สบายใจ
นั่นลูกนะ
ฮะ
สลับที่กัน
ไม่
สลับที่กัน
ไม่